เป็นอะไรครับ บ่นอะไร ไม่บ่นไม่บ่น เปิดแล้วครับเปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่บ่นลูกไม่บ่นไม่บ่น ไม่บ่นครับไม่บ่น บ่นทำไมอ่ะ เปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วใจเย็นๆ เฮ้ยบักหลามาไปเปิดแอร์เปิดแอร์ เปิดแล้วเนี่ย เฮ้ย เนี่ยเถียงทำไมเนี่ย ไม่ได้ทำอะไร ไม่น่ารักหรือเปล่า มามีดี มามีไปทำงาน พรุ่งนี้ก็มา พรุ่งนี้มามีก็มา มามีไปไหน ไปทำงานพรุ่งเนี้ย เอ้ยเขาไปทำงานคืนเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็มาแล้วเดี๋ยวแม่ก็มา ก็รู้แล้วว่าคิดถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็มา รอก่อน ไม่เอาไม่โวยวาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่น่ารักหรือเปล่า เปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่ยากเนาะลูกเทวดา เทวดาของพ่อ <laughs> มา โอเคโอเค ใจร่มๆแอร์ก็เปิดแล้ว ฝนก็ตกพร้อมแอร์ก็มาเปิดอีก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนครับเดี๋ยวก็เย็นอีกแป๊บเดียว มามีเดีย มามีมามี มามีไปทำงานพรุ่งนี้มามีกลับมา มามีเข้ากะดึกนะเนี่ยพี่ๆ เดี๋ยวมามีก็มาใจเย็นๆ ครับรู้แล้วรู้แล้ว เออรู้แล้วเออมามามา ไม่เอาไม่แทะที่แท้ไปไหน ที่แท้เราไปไหน ไม่รู้กันมันหาย มึงลาพวกกูดอก <laughs> แอร์ก็จะเปิดพัดลมก็เปิด อากาศก็เย็น ครับรู้แล้วไม่โวยวายไม่โวยวายครับใจร่มๆใจร่มๆครับใจร่มๆครับ เอามานี่เอามาเอามือนี่แหละไปงับอ่ะใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆมาเอามามาเออมา ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆอันนี้มือป๊าป๊า ไม่งับครับ ไม่เออรู้แล้ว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 ครับรู้แล้วครับใจเย็นๆ ใจเย็นครับใจเย็นครับลูกเทวดา เชื่อเมายากแท้นอ <laughs> ไม่ว่าบ่ว่าบ่ว่าลูกชายคนบ่ว่า ไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว ไม่ว่าแล้วเออโอ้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  ไม่ว่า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  ไม่ว่าบักลาเนี่ย บ่ว่าบ่ว่า